สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องบ่าวหงส์ Channel นะครับ มื้อนี้ได้มาเบิ่งคอกงัวหมอแคนดิวนะครับ มารายงานสถานการณ์ราคางัวชมนะครับ ให้ฟังนะครับ ว่าราคางัวตอนนี้เป็นจั่งใดแน่นะครับ กับอีกล่วงหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ยังชะลอตัวนะครับ ได้ยินข่าวว่าเวียดนามเขามาซื้อแค่ครึ่งเดียวนะครับ จากปกติเคยซื้อ 50 นะครับ เหลืออยู่ 25 ตัวนะครับ คือว่าภาวะเงินเฟ้อของบ้านเขานะครับ เมืองเขานะครับ ตอนนี้ก็เลยเฮ็ดให้ราคางัวนะครับ ถึงบ้านเฮาสิราคาแพงขึ้นอยู่ แต่ว่าเขาไปขายอยู่บ้านเมืองเขาแล้ว เขาขาดทุน เขาก็บ่ค่อยอยากซื้อปานใดนะครับ ตอนนี้ราคางัวก็ทรงๆ โตนะครับ แต่ว่าในภายในอีก 3 เดือนนี่ คันขืนเป็นสภาวะเงินเฟ้อแบบนี้ต่อๆ ไปนะครับ ราคางัวอาจสิลงไปอีกนะครับ ลงไปอีกเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็สภาพอากาศก็ฝนตกแล้วนะครับ ฝนลงเม็ดแล้ว ตอนนี้ตอนที่ผมมาเบิ่งงัวคอกหมอแคนดิวนี่นะครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ตอนนี้ครับ ผมก็ได้มาชมนะครับ นี่คืองัวที่ท้องนะครับ ท้องได้ประมาณสิ 4-5 เดือนแล้วบ่ครับ เหลืออีกบ่กี่เดือนก็ออกนะครับ นี่นะครับ ผมว่าอยู่ครับ เป็นหยังพ่อค้าประเทศเวียดนามถึงหายไปนะครับ ช่วงหนึ่งนะครับ ที่แท้แล้วเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ คืออัตราเงินเฟ้อทางเวียดนามนะครับ มีหลายนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคางัวนะครับ ตามตลาดนัดต่างๆ นะครับ ราคางัวก็ผู้ซื้อก็น้อยลงนะครับ ซบเซานะครับ เพราะว่าผู้ซื้อก็กำลังซื้อก็บ่หลายนะครับ เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อเพิ่นนะครับ สภาวะการที่มันเป็นแบบนี้นี่ครับ ประเทศใดก็เฟ้อนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะครับ ผู้สิตัดสินใจซื้องัวเลี้ยง แต่ว่าผมว่ามันอาจจะดีต่อผู้คิดสิเลี้ยงนะครับ เพราะว่าราคามันถูกลงนะครับ แต่ว่าผู้ขายติครับ บ่พอขายนะครับ เพราะว่าราคามันก็บ่ถือว่าสูงนะครับ ถ้าอยากได้ราคาสูงๆ ก็ยากนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเซฟๆ คือกันนะครับ เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกมันถดถอยนะครับ อัตราเงินเฟ้อมันสูงนะครับ ซื้องัวราคาแพงไปแล้ว เพิ่นขายบ่ออก หรือขายขาดทุนจั่งซี้ก็เฮ็ดให้บ่อยากซื้อนะครับ ไผล่ะครับสิยอมมาซื้อแพงๆ แล้วไปขายถูกๆ นะครับ มันบ่มีดอกครับ พ่อค้าน้อยนะครับ สภาวะแบบนี้เฮ็ดให้ผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวที่เป็นรายได้เสริมประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่นะครับ ส่วนมากก็เป็นกังวลนะครับ ว่าราคางัวสิไปในทิศทางใดนะครับ เริ่มจะฝืดไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าผู้ซื้อมานี่มันบ่มีนะครับ บ่มีคนซื้อนะครับ แล้วพ่อค้าสิเอาไปขายต่อก็ยากนะครับ นี่แหละครับ ผมว่ามันเฮ็ดให้เงินเฟ้อมันเป็นจั่งซี้แหละครับ มันสิซื้อ สิจับจ่ายใช้สอยอิหยังก็ยากนะครับ เริ่มฝืดเริ่มเคืองไปนะครับ สิซื้อหยังแต่ละอย่างก็ต้องคิดให้รอบคอบนะครับ นี่แหละครับ อัตราเฮ็ดให้เงินเฟ้อมันเป็นจั่งซี้แหละครับ มันบ่แม่นเฉพาะตั้งแต่บ้านเพิ่นนะครับ เมืองเพิ่นนะครับ มีผลกระทบทั่วโลกนะครับ เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจบ่ดี มีสงคราม มันก็เฮ็ดให้อัตราเงินเฟ้อนั้นเกิดขึ้นได้นะครับ โอ้ แบบนี้ติครับ เฮ็ดให้รากหญ้าเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัว หรือเลี้ยงหยังก็ซ่ามเถาะครับ สิขายอิหยังแต่ละอย่างก็ มันก็เลยขายยากนะครับ เพราะว่าราคามันต่ำนะครับ นี่แหละครับ ผมว่าแล้ว ผมว่าอยู่มันเป็นอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าประเทศเวียดนามก็เข้ามาก็ซื้อน้อยลง คันสิส่งไปอินโด ไปทางอันนี้ก็ไปบ่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังติดสารเร่งเนื้อแดงอยู่นะครับ ก็เลยแบนนำเข้าเนื้อสัตว์ทุกประเภทนะครับ นี่แหละครับ เลยเฮ็ดให้ราคามันตกลงไปอีกนะครับ ครับ แม่นจั่งใดก็ซ่ามนะครับ ก็ให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับ ทั้งเบิดนะครับ สู้ต่อไปนะครับ จักสิว่าจั่งใดนะครับ ผมก็เว้าบ่ออกคือกันนะครับช่วงนี้ เพราะว่าราคาโคกระบือนี่ซบเซานะครับ ผู้ที่ซื้อก็บ่มีกำลังนะครับ ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับ คนเฮานะครับ นานาจิตตัง เงินเฟ้อก็มีส่วนนะครับ เศรษฐกิจก็มีส่วน มีส่วนเบิดซุอย่างนะครับ ที่เฮ็ดให้ราคาแม้แต่พืชผักนะครับ อยากยากๆ แน่นะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อนี่มันเฮ็ดให้คนเฮาบ่อยากจับจ่ายใช้สอยนะครับ นี่แหละครับ ผมก็ต้องเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับ ผ่านมันไปให้ได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ